สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับฟังกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็ได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับ พวกเราทีมงานรถแห่พิจิตรโฆษณา หรือว่ากระซิบซาวนะครับ รถแห่สื่อโฆษณาป้ายไวนิลนะครับ
นอน
หรือจะติดตั้งป้ายทุกชนิดนะครับ แล้วก็รถรับจ้างทั่วไปด้วย ทำสปอร์ตโฆษณาและโรงโฆษณาวิทยุกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด พิจิตรก็ได้ครับ
ดีเจฟุกนอนสต็อป
ทีมงานของเรานะครับ รถแห่พิจิตรโฆษณา หรือว่ากระซิบซาวครับ บริการรถแห่โฆษณาด้วยรถแห่เครื่องเสียงคุณภาพ และก็ใช้ในระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ เป็นตัวส่งให้รถทุกคันเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะ ทำสปอร์ตโฆษณาครับ รวมไปถึงรถรับจ้างนะฮะ เด็ดแจกใบปลิวเราก็มีครับ บริการด้วยทีมงานมืออาชีพชำนาญทุกเส้นทางแน่นอน พร้อมกับทีมงานคุณภาพกว่า ยี่สิบ คันฮะ